ขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารและพระบรมวงศานุวงศ์ออกจากพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตมาถึงยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทแล้วนะคะโดยรถยนต์พระที่นั่งเทียบที่ประตูกำแพงแก้วพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทข้างพระที่นั่งราชกรัณยสภาค่ะ
แถวกองทหารเกียรติยศพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จัดหน่วยจากกองพันทหารม้าที่หนึ่งกรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์ วงดุริยางค์จัดจากกรมดุริยางค์ทหารบก การแต่งกายนั้นแต่งกายตามหน่วยของกองทหารเกียรติยศนั่นก็คือกองพันทหารม้าที่หนึ่งกรมทหารม้าที่หนึ่งรักษาพระองค์ครับ
ขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์นะคะขึ้นทางบันไดมุกกระสันพระที่นั่งพิมานรัตยาค่ะ ซึ่งเป็นพระที่นั่งที่สร้างต่อเนื่องจากมุกกระสันของพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทเสด็จออกพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทผ่านพระบรมวงศานุวงศ์เฝ้า ไปยังที่ประดิษฐานพระโกศพระบรมศพค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยาราชาวดีและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกศ ในขณะที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะทองลงยารองและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยที่หน้าพระโกศ ทรงกราบค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระดำเนินไปทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพานทองสองชั้นบูชาพระพุทธรูปประจำพระชนมวารที่หน้าพระแท่นพระนพปฎลมหาเศวตฉัตร ทรงกราบ ทรงรับการถวายความเคารพของผู้มาเฝ้า และทรงพระดำเนินไปประทับพระราชอาสน์ค่ะ ซึ่งลำดับต่อไปเจ้าหน้าที่จะอาราธนาศีล และสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกจะถวายศีลเป็นลำดับต่อไปค่ะ
วิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
มีพระครูวิบูลย์ศาสนกิจจาธรพระมหาสามอัคธรรมโมพระครูบดิกาบัณฑิตพระครูพิสารสรวุฒิเป็นพระพิธีธรรมครับ สวดบทพระพิธรรมเจ็ดคัมภีร์ครับ ทำนองที่สวดก็คือทำนองเลื่อน ส่วนอีก เตียงหนึ่งนะครับเตียงสวดที่สองเป็นพระพิธีธรรมจากวัดจักรวรรดิราชาวาสประกอบด้วยพระมหาอวยชัยธีรปัญโยพระมหาวรวุฒิวรวินยูพระมหาภาคินัยนยพุทธิพระมหาภูชิตภูชิตเมธี พระมหาวัฒนชัยวรกิติ จากวัดจักรวรรดิราชาวาสนะครับบทพระพิธรรมเจ็ดคัมภีร์ครับทำนองกะทำนองเลื่อนทำนองสรพัญญะทำนองคุตราชเหยียบกรวดครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ ได้เสด็จพระราชดำเนินออกจากพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทนะคะ ลงทางมุกกระสันพระที่นั่งพิมานรัตยาค่ะ ตลอดพระชนชีพนะคะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ และทรงริเริ่มโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริมากมาย เพื่อช่วยเหลือประชาชนและพัฒนาประเทศ โดยเฉพาะการทรงงานเคียงข้างพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในการเสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมเยียนประชาชนในถิ่นทุรกันดารอยู่เสมอนะคะ เชื่อว่าประชาชนที่เกิดทันในช่วงเวลาที่พระองค์ยังทรงมีพระพลานามัยที่แข็งแรง ก็คงจะได้เห็นภาพนะคะที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประกอบพระราชกรณียกิจผ่านทางสื่อต่างๆ ก็คงจะได้เห็นภาพที่พระองค์เสด็จพระราชดำเนินเคียงคู่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า พร้อมด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ขณะทรงดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร ไปในถิ่นทุรกันดารต่างๆทั่วประเทศ ก็จะเห็นพระองค์เสด็จเยี่ยมเยียนประชาชนทั่วทุกภูมิภาค ทรงงานอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ไม่ว่าหนทางที่เสด็จพระราชดำเนินไปนั้นจะทุรกันดารเพียงใดนะคะ ทรงตรากตรำทำงานหนักเพื่อปวงชนชาวไทยมาโดยตลอด เพื่อความอยู่ดีมีสุข ความอยู่ดีกินดีของประชาชน ส่วนประชาชนที่เกิดมาในช่วงเวลาที่พระองค์ทรงมีพระชนมพรรษาสูงขึ้น และทรงพระประชวร แม้อาจจะไม่ได้เห็นภาพเหล่านี้ด้วยตา แต่เชื่อว่าคงได้รับทราบถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ได้จากคำบอกเล่าจากสื่อต่างๆที่มีให้ค้นคว้าหาดูเช่นกันค่ะ จึงไม่แปลกใจเลยนะคะว่าเหตุใดประชาชนถึงรู้สึกจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นอย่างมากค่ะ ขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ เสด็จลงทางมุกกระสันพระที่นั่งพิมานรัตยา เพื่อที่จะเสด็จพระราชดำเนินไปประทับรถยนต์พระที่นั่งที่ประตูกำแพงแก้ว ข้างพระที่นั่งราชกรัณยสภา เพื่อเสด็จพระราชดำเนินกลับพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตค่ะ